ใช่ครับ ทุ่มหนึ่งครับ เริ่มปล่อยตัว เขาจะวิ่งผ่านตรงนี้ไหมครับ
ไม่แน่ใจเห็นเข้ากลวยมาวางอ่ะ
โอเคครับ มางานวิ่งพี่ตูนที่อยุธยาครับ อันดับแรกโรตีก่อนเลยครับ อันนี้เราตามมาจาก TikTok ครับ บอกว่าร้านนี้เด็ด เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับ ได้มาอยู่ใกล้ๆพี่ตูนแล้วครับ ตอนนี้แจกลายเซ็นอยู่ครับ ก่อนเริ่มงาน ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบห้าครับ เกือบหกโมงเย็นครับ หน้าเวทีหลัก กับกิจกรรมมากมายก่ายกองตามซุ้มต่างๆนะครับ รอบๆเลยนะครับ บรรยากาศให้ชมประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
งานนี้ ยี่สิบเอ็ด เค นะครับ cut off สี่ชั่วโมง สตาร์ทตอนหนึ่งทุ่มนะครับ สอง สาม สี่ ห้าทุ่มนะครับ เราต้องเข้าเส้นชัยก่อน ห้าทุ่ม Pacer สองสี่ห้าครับ กลับตัว ตอนประมาณ เกือบเกือบสองทุ่มครับ ทุ่มห้าสิบห้า ไป ปีหน้า สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ งานวิ่งกับพี่ตูนต้องซื้อสปอนเซอร์กินเองนะครับ ระหว่างทางตอนนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับ ไม่มีเกลือแร่น้ำเปล่าล้วนๆนะครับ ไปลุยต่อ <laughs> ถือว่าเป็นการกระจายรายได้ครับ สปอนเซอร์ถูกเหมาหมด ในหลายๆร้าน <laughs> สองทุ่มครึ่งครับ ไประหว่างทางครับมีวาฟเฟิล ฟรีครับ ให้ผม ขอบคุณครับ โอ้ เยอะเลยครับ ซุ้มน้ำค่อนข้างเยอะนะครับแต่เป็นน้ำเปล่าเนาะ อ๋อมีแล้วสปอนเซอร์มาแล้ว สองทุ่มครึ่งกว่าๆร้านให้เด็ดพัด
น่าจะเริ่มเย็นไม่ทันแล้วค่ะ
ของกินมาเยอะช่วงนี้นี่เอง โอ้โห มีเฉาก๊วยด้วย ขอบคุณครับ แตงโม กล้วย Pacer สามชั่วโมงวิ่งผ่านเราไปแบบ ตอน สองทุ่มสี่สิบนะครับ ตอนนี้เดินขึ้นสะพานอยู่ โลที่สิบหกครับ ขอด้วย ขอด้วยครับ รบกวนนะครับ ขอบคุณครับ
ไหนดีคะ น่องนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ดีขึ้น เข่าขวานะคะ ขออนุญาตนะคะ สู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับ เอ้ <laughs> มาครับโลที่สิบเจ็ด สองเอ้ยสามทุ่มสิบแปด ประมาณโลที่สิบเจ็ดนะครับ สองเอ้ยสามทุ่มยี่สิบสี่ จุดฉีดตะคริวเริ่มมีคนใช้บริการเยอะ <laughs> เริ่มเดินแล้วครับ ผมก็ตึงๆเหมือนกันนะอาทิตย์ที่แล้วกลับมาจาก เกาะล้านเทล ขายังตึงๆอยู่เลยนะครับ <laughs> อันนี้วิ่งคลายเส้น เจอป้ายแปดโลครับ กี่โมงเนี่ย สามทุ่มสี่สิบหกครับ ด้านหน้าน่าจะเป็น ซุ้มอาหารใหญ่ <laughs> ไป สี่ทุ่มสิบสองครับยี่สิบเอ็ดโล เรามาเพื่อสิ่งนี้ครับคอนเสิร์ตพี่ตูนครับ มาทันพอดี
เอาสี่สิบสองไปเลย นั่งดูคอนเสิร์ตให้ตะคริวกินกันไปเลย
ผู้คนหนาแน่นมากครับ
จบแล้ว เอ้าเหรอ
จบงานแล้วครับ ห้าทุ่มครึ่งนะครับคนสุดท้ายเข้าเส้นชัยเรียบร้อยนะครับ สรุปงานนี้ รีวิวเส้นทางนะครับตั้งแต่ประมาณ เริ่มต้นถึงสิบโลแรกเนี่ยอากาศจะ ร้อนอบอ้าวนิดนึงนะเพราะว่าเราเริ่มวิ่งตอนทุ่มหนึ่ง ที่พื้นนะครับ มันจะเป็นพื้นถนนรอบอยุธยา มันจะคลายความร้อน มันจะร้อนอบอ้าวนิดนึง และช่วงแรกก็มีแต่น้ำให้กินนะครับ มันจะเหงาเหงาหน่อย ช่วงแรกจะเหงาเหงาหน่อยนะครับ แต่หลังจากสิบโลนะครับ อากาศเริ่มเย็นลง แล้วก็ของกินเริ่มเยอะนะครับ ช่วงหลังจากสิบโลของกินโอเคเลยนะครับ เหลือๆเลยทั้งน้ำทั้งของกินเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็กลับถึงเส้นชัยนะครับ ก็จะมีพวกซุ้ม พวกซุ้มอาหารนะครับ ก็เพียงพอนะครับ แต่ถ้าเข้าท้ายๆก็จะไม่ไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีคอนเสิร์ตพี่ตูนให้ดูอีก นิดนึง บรรยากาศโดยรวมก็ถือว่า
ครับผมบ๊ายบายแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้หวือหวามากนะครับ แบบจัดแบบเรียบๆนะครับ มาตรฐานอยู่ในมาตรฐานดีนะครับ
ครับผมส่วนทางนี้
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับ กลับบ้านแป้งออกหนานุ่มนะครับ ใครชอบแป้งหนานุ่มก็โอเคนะครับ หอม